ครับมาพูดถึงการ การประกอบฮอลำใหม่นะครับ หลังหลังจากเราซื้อฮอลำใหม่มาเนี่ยเราต้อง อ ประกอบไปตามขั้นตอน ในคู่มือที่ระบุนะครับ ซึ่ง โดยโครงสร้างของเฮลิคอปเตอร์หรือฮอนะครับ จะแบ่งออกเป็น หก ส่วนนะครับหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น canopy นะครับ ซึ่งในส่วนของ canopy ก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ สอง อย่างนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นตัว canopy กับตัวลูกยางนะครับ ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นชุด head นะครับ ชุด head ที่มีประกอบด้วย center hub แล้วก็ตัว swash plate นะครับ ตัวรองรับการหมุนนะครับ แล้วก็ตัว main blade ใบหลักนะครับ ส่วนที่ สาม ก็จะเป็น main frame นะครับ ซึ่งเป็นตัว main chassis นะครับ หรือตัว body ซึ่งจะเป็นตัว ที่อยู่ของชุดกลไกทั้งหมดนะครับ ชุด mechanic ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟือง ชุด head ชุดขับเคลื่อนต่างๆ หรือชุดมอเตอร์ หรือตัว speed นะครับ รวมถึงขาสกีด้วยนะครับ ส่วนที่ สี่ ก็จะเป็นชุดหางนะครับ ชุดหางก็จะมี ชุดสายพานขับเคลื่อนหรือเป็นเพลาก็แล้วแต่ระบบนะครับ แล้วก็จะเป็นใบพัดหาง แล้วก็ฟินตั้งนะครับ ส่วนที่ ห้า ก็เป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ speed servo gyro นะครับ ส่วนที่ หก ก็จะเป็นการเซตโปรแกรมการควบคุมฮอทั้งลำนะครับ ให้เข้ากับวิทยุทั้งหมดนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็จะพูดถึงในขั้นต่อไปนะครับ ครับแกะกล่องฮอใหม่นะครับฮอใหม่รุ่นปัจจุบันเนี่ย ก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ ถ้าเป็นฮอมาตรฐานนะครับฮอมาตรฐาน ก็จะแยกชิ้นชิ้นส่วนออกมาเป็นกล่อง ย่อยๆอยู่ข้างในนะครับ กล่องย่อยๆก็จะแบ่งเป็นหลักๆก็จะ สามสี่ กล่องนะครับ อย่างของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องสำหรับใส่ชุดหาง แล้วก็กล่องใหญ่ก็จะใส่ตัว main frame ตัว canopy ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกกล่องก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ นะครับ เปิดกล่องย่อยออกมาก็จะมี ถุงแยกอะไหล่นะครับ ก็จะมี part number ติดอยู่นะครับ แต่ละถุงก็จะแยก แล้วมีชื่อ part number ติดทั้งถุงถุงใหญ่ถุงย่อยนะครับ หลักๆก็จะจะแยกประมาณนี้ ในกล่องชุดคิดนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือเนี่ยในการประกอบฮอเนี่ยควรจะอ่านซะหน่อยนะครับ ก็หลักๆก็จะมี คำแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะครับ ว่า ควรจะใช้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีมีดกรรไกรคีมตัดไขควงนะครับ แล้วก็น้ำมันหล่อลื่น นะครับ แล้วก็กาว ซี เอ นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ ต่างๆที่จะกำหนดในในรูปนะครับว่า แต่ละจุดควรจะใช้อะไร อย่างสัญลักษณ์นี้ก็เป็นการ หยอดกาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ หยอด Loctite นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับ แล้วมาอีกหน้าก็จะแนะนำเกี่ยวกับ part ต่างๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ part ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองจนกระทั่ง ถึงหนึ่งสองนะครับสิบสอง part ซึ่งแต่ละ part นี้จะแยกกันอยู่ในถุงนะครับ แล้วก็ขั้นตอน step ที่หนึ่ง เขาก็จะแนะนำนะครับว่าฮอแต่ละรุ่นเนี่ยควรจะประกอบส่วนไหนก่อนนะครับ อย่างสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ประกอบ ชิ้นส่วนของตัว จับใบหลักนะครับ จับใบหลักหรือ grip blade นะครับก่อน ถัดจากนั้นก็ประกอบเข้า เป็น ส่วนของ head นะครับ head แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมาเป็น swash plate นะครับ แล้วก็เป็นฐานรองมอเตอร์ ฐาน servo อะไรต่างๆนะครับ ก็ โดยรวมก็จะเป็น step step ไปไม่ควรข้าม step นะครับ เพราะถ้าเราใช้ความชำนาญที่เคย ประกอบจากรุ่นอื่นๆมา แล้วก็ประกอบไปโดยที่ไม่ดูตามคู่มือนี่บางที มันข้าม step แล้ว เราต้องรื้อนะครับ ต้องรื้อใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าข้าม step แล้วบางบางขั้นตอนมันจะประกอบเข้าไม่ได้นะครับ จะติดนู่นติดนี่ ซึ่งฮอแต่ละรุ่นก็ จะมี step ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ จนทั้งถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวฮอลำที่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้จุดสังเกต แต่ละจุดเนี่ยที่เขาจะกำหนดนะครับ สมมุติหน้านี้นะครับ สมมุติน็อตตัวนี้เนี่ยเขาจะระบุว่าให้หยอด Loctite นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขันเข้าไปนะครับ จุดไหนที่ต้องหยอด Loctite เนี่ยเขาจะระบุเอาไว้ว่าน็อตตัวนี้ต้องหยอด Loctite อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวไหนต้องหยอด ซี เอ ก็จะระบุเป็น ซี เอ นะครับ ขั้นตอนการประกอบฮอก็เหมือนกับ การประกอบเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่จะต้องประกอบตามขั้นตอนข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับ ถ้าข้ามขั้นตอนแล้วจะเสียเวลาต้องรื้อในบางจุดนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบฮอนะครับ หลักๆก็จะมี พวก ไขควงหกแฉกนะครับ ไขควงหกแฉก คีมปลดลิงก์ และไขควงตัวเล็กสี่แฉก แล้วก็ที่สำคัญคือกาวล็อกไทนะครับ ล็อกไทแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวตั้ง pitch นะครับ ตั้ง pitch curve แล้วก็สายเคเบิลสำหรับเชื่อมต่อซอฟต์แวร์จากคอมในการเซตกล่อง ควบคุมฮอทีนะครับ ถ้าดูตามคู่มือหน้าแรกนะครับ หน้าแรกส่วนใหญ่ก็ใช้ประกอบชุด head นะครับ ชุด head ก็จะมี grip blade นะครับ grip blade ตามรูปนะครับ แล้วก็เป็น swash plate นะครับ ถ้าตามขั้นตอนของฮอรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นชุด บล็อกแบริ่งนะครับบล็อกแบริ่งสำหรับยึด servo แล้วก็ ยึดมอเตอร์นะครับ อันนี้เราก็ยึด servo เข้าไป จากนั้นก็ประกอบมอเตอร์นะครับ ประกอบมอเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย ก็ จะประกอบเข้า frame ไหนเนี่ยผมอาศัยประสบการณ์ ผมก็ประกอบ ไอชุดชุดบล็อกแบริ่งเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เอา frame ประกบข้างเลย พอประกบข้างปรากฏว่าเอามอเตอร์ใส่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมอเตอร์รุ่นนี้เป็น เป็นมอเตอร์ไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าประกอบ frame แบบนี้เข้าไปเนี่ยมอเตอร์จะใส่ไม่เข้านะครับ เพราะผมข้ามขั้นตอนตามคู่มือไปนะครับ ตามคู่มือนี่ก็จะให้ประกอบ มอเตอร์เข้าไปก่อนกับชุดบล็อกแบริ่งนะครับ แล้วถึงจะเอา frame ประกอบเข้าไป ก็เลยต้องรื้ออีกรอบนึงนะครับ จึงจะใส่เข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชุดสายพานนะครับเข้าไป นะครับ แล้วก็ประกอบบูมหางนะครับ ประกอบบูมหางเข้าไป จากนั้นก็ประกอบชุด head นะครับ ชุด head ก็ประกอบใบหลักเข้าไป จากนั้นพอประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาเซต ชุดไฟนะครับ ชุดกล่อง กล่อง control นะครับ เพื่อจะเซตค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น มุมเปิดใบยก pitch ค่า คันเร่งนะครับ คันเร่งของ speed นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้น คงจะไม่ได้คุยในคลิปนี้นะครับ เพราะรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ต้องอธิบายเยอะ แต่คร่าวๆว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เซตชุดไฟผ่านคอมเข้าไป เสร็จแล้วก็มาตั้ง pitch curve นะครับ pitch curve ในการเปิดใบหลักนะครับ ในการบินแบบธรรมดาหรือบิน สาม ดี รายละเอียดของมุมเปิด pitch curve ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง เท่านี้เราก็พร้อมที่จะเอาฮอไปบินได้แล้วนะครับ บินทดสอบนะครับ